สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนเนาะวันนี้ยังเหลือเวลาอยู่นิดนึงเดี๋ยวจะ แต่งห่อข้าวให้น้องเมลีแล้วจะพาไปสัมภาษณ์เมลี <laughs> เนาะอันนี้เป็นกระป๋องน้ำของน้องเมลีจ้ะมันจะเก็บความเย็นได้ ถ้าใส่ความร้อนก็จะเก็บความร้อนเนาะแต่เขาจะให้เอามีกระป๋องน้ำ เป็นของตัวเองใส่น้ำไปจากบ้านแล้วทีนี้ถ้าหมดก็เติมที่โรงเรียนได้เนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ หน้าร้อนเราจะกิน น้ำเย็นๆเขาเลยเอากระป๋องนี้แล้วแต่ นางจะเลือกเอากระป๋องไหนเนาะพี่น้องเพราะว่ากระป๋องน้ำของเขามีเยอะมากอันนี้ให้เป็นตัวแบบนี้ตัวแบบนี้จะเก็บความเย็นไม่ได้เนาะก็อากาศร้อนมันก็จะ ไม่เย็น มีหลายตัวจ้ะ แล้วแต่คนจะเลือกเนาะอันนี้ใส่จะไปทำงานจ้ะ จะไปทำงานหลังจากส่งคุณลูกค้าเสร็จเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เตรียมห่อข้าวให้นางทรายเตรียมแล้วล่ะแต่ว่า คิดช้าไปเนาะ <laughs> หมายถึงว่าคิดว่าจะถ่ายให้นางช้าไปนะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวทรายจะให้ดูว่านางกินอะไรอันนี้เป็นห่อข้าวตัวเองที่จะไปทำงานเนาะ ของทรายก็นิดนิดหน่อยของพ่อไม้ ห่อไปตั้งแต่เช้าแล้วนะพี่น้องเข้าไปแต่เช้าวันนี้น้องเมลีก็จะมี อันที่เพิ่นกินเนาะค่ะแล้วแต่วันไหนที่เพิ่นพี่เพิ่นชอบเนาะอันนี้เขาจะเป็นตัวนี้ ขนมปังแล้วก็ทา อันนั้นจะทาแยมเนาะวันนี้นางเอาแจมขนมปังแล้วก็แยมแล้วแต่รูปแบบขนมปังเปลี่ยนบ้าง ก็เอาแบบนี้เนาะพี่น้องก็เรียก แล้วก็มีอันนี้ พี่น้องจ๋า เขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวนี้ เหมือนไส้กรอกเนาะเหมือนไส้กรอกอันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตแบบดูดจ้ะ แล้วก็จะเป็นผลไม้ให้นางสตรอเบอรี่นี่แหละพี่น้อง นี่จ้ะเขาจัดแบบนี้ให้เขา บางวันนางก็ผลไม้เป็นอย่างอื่นแล้วแต่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นางชอบเนาะแล้วก็ แอปเปิลนี่ ปาดเป็นชิ้นนี่แหละจ้ะ เรียบร้อยห่อข้าวคุณลูก
Oh, hop to the elephant, let's go to gravity. Mama,
เอามาสวัสดีค่ะก่อน
the grass is wet. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภูสุคนวันนี้น้องไปโรงเรียน
ยินดีๆค่ะวันนี้วันอะไรคะ
วันจันทร์
ไม่ใช่ค่ะ
วันศุกร์
เออวันศุกร์ค่ะไม่ใช่วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์ค่ะ
โอเค
Butterfly.
วันศุกร์
วันศุกร์
ภาษา อังกฤษนี่วันอะไรลูก
Friday.
โอเคไม่ต้องเต้นก็ได้ยืนอยู่ดีๆ
น้องชอบ
ไหนมีนี่เห็นผีเสื้อตะกี้นี่ butterfly นั่น
It's gone. ไม่มีแล้ว
พูดดูสิลูก ผีเสื้อ
ผีเสื้อไม่มา
ฮะ พูดใหม่ดูสิลูก
ผีเสื้อไม่มา
ผีเสื้อค่ะ
ผี แม่เป็นผีน้องเมลี
พูดไปทั่ว <laughs> ผีเสื้อไม่ใช่ผี ผีนี่แปลว่าอะไรภาษาอังกฤษ ผี ผีหลอกอะผีนี่คืออะไร
Ghost.
ฮะ
Ghost.
เออ ถ้าผีเสื้อนี่อะไร
Butterfly.
โอ้ เก่งลูกเออ เอาเบิ้งเว้าเว้าเว้าหาตาดมมึง ตาดม
ตาดม
หนูคิดถึงตา
น้องคิดถึงตาดม
เออ เดี๋ยวเจอกันนะจ้า
เราเจอกันจ้า
แล้วน้องจะกลับไทยเดือนไหนลูก
October.
คิดว่าเนาะ ถ้าเขาไม่
อ่ะฮะ
cancel ตั๋ว ถ้าเขาไม่
Yeah.
October นี้เดือนอะไรลูกภาษาไทย
อะไรคะ
October นี้ภาษาไทยเดือนอะไรลูก
ตุลาคม
อย่าตุ
ตุลาคม
เออ ไม่ใช่ตูดดิ
ตุลาคม
<laughs> ไหนตูดอยู่ไหนตูด <laughs> น้องเข้าใจก็เลยถามอ้าวโอเค อันอย่างก็บอกแม่สิอันนี้คืออะไรนี่ลูก
ผม
เออผมอยู่ไหนจับให้แม่ดูผม ไม่ใช่ผมผม เออ อันนั้นคือในหัว เออนั่นแหละโอเคไหนหู พูดด้วย
ห
เออบูอก
จมูก
พูดชัดๆเออพูดชัดๆ
จมูก จมูกตาลิ้น
ลิ้นคือตัวนี้จ้ะ อันนี้ทั้งหมดนี้เขาเรียกปาก
ต่อ
ไหนฟันตรงไหนฟันลูกเออ ต้องแยกให้ออกเข้าใจไหมคะ
Yeah.
ไหนแขนแขนแขน แขนทั้งหมดเออไหนนิ้วมือ นิ้วมือ เออ ถูกต้องไหนเล็บมือไหนเล็บมือไหนเล็บมือ เล็บมือยาวไหมครูตรวจเล็บมือ เอามาตรวจซุเอามือมาตรวจทั้งหมดเลย โอเค โอเค
Boogie, boogie, boogie.
โอเค เอา น้องเมลีจะพูดอะไรถึงทุกคนในนี้ที่ดูเมลี
ขอบคุณค่ะตูน้องเมลี
ฝากอะไรคะ
ปลาดาวค่ะ
ฝากอะไรนะ
ดาว
โอ้ฝากคอดาวโอ้ทีนี้วันนี้น้องจะไปโรงเรียนนี่ใส่ชุดอะไรเขาเรียกนี่
PE.
วันนี้หนูใส่ชุดอะไรนะ
PE.
PE ภาษาไทยคือ
พละ
เออพละ PE พละพละนี่ชุดพละก็คือเป็นเสื้อขาวกางเกงขาสั้นตกปกติน้องใส่อีกตัวหนึ่งแต่วันนี้นางชอบใส่ตัวนี้เอาแล้วแต่จะใส่ แล้วก็เป็นรองเท้าผ้าใบสีดำโอเค
Yeah.
เอาวันนี้พอแล้ว
Mama, น้อง show you something.
เอาโชว์อะไรทีนี้เนี่ยมันมาเดี๋ยวน้องจะโชว์ น้องเมลีจะโชว์อะไร อ๋อ ยิมนาสติกวะลูก ยิมนาสติก girl ว้าว เก่ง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 ออกกำลังกาย <laughs> อย่าเสื้อเปื้อนก่อนไปโรงเรียนนะลูก
อ่ะ ไม่ปวนไม่
ไม่เปื้อนหรอกค่ะนะลูก
ไม่ปวนหรอก
โอเค เอาสวัสดีค่ะก่อนไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
bye bye จุ๊บจุ๊บดูสิจุ๊บจุ๊บเขาเรียกอะไรนะที่แม่ว่ารักนะอะไรนะ
มา รักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> โอเคไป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 โรงเรียน
บ๊ายบาย
ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนจ้า ไปลูกสาวแล้วเร็ว
No.
ใส่รองเท้าลูกเร็วเร็วเร็วรองเท้าอยู่นี่จ้า นี่ อย่าลืมห่อข้าวนะคะ
บายบาย
โอเค
ลองไปคนเดียวค่ะ
ไม่ค่ะ ไปครึ่งทางจ้า Come on come on come on อากาศดีวันนี้
บ๊ายบาย
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
จ้า โชว์
<laughs> ไปโรงเรียนจ้ะ น้องไม่ได้ไปโรงเรียนกันจ้ะ
อ่ะฮะ
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ ก็เดินกันไปทุกบ้านทุกเช้าจ้ะ อู้ <laughs> ไม่ไกลจ้ะโรงเรียนเมลี
น้องไปกับวิว
นางวิ่งแล้ว นางจะฝึกไปโรงเรียนเองจ้ะ แต่ตอนนี้เขายังไม่อนุญาตนะ ปกติเขาจะอนุญาตตอน หลังป.6 ไปถึงไปคนเดียวได้ตามกฎหมาย แต่ว่านี่อยู่ใกล้ไม่ได้ข้ามถนนเยอะ นางจะฝึกข้ามถนน แต่ว่าทรายก็ต้องมาดูเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจ ว่าถึงโรงเรียนเดี๋ยวก็ยืนดูอยู่นี่ทรายจะยืนดูอยู่นี่ รถมา ไหนล่ะนาง นางข้ามแล้ว นางโอเคแล้ว นางเข้าโรงเรียนแล้วจ้ะนะ คนไหนบ้านอยู่ใกล้เขาก็จะเดินเอาแบบนั้นจ้ะ เดินแบบทรายแหละ คนไหนไกลก็ขี่รถมา นางเข้าในโรงเรียนแล้ว กลับบ้านทีนี้ พี่น้องจ๋านี่แหละเนาะถ่ายตอนเช้าๆให้ดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแต่งห่อข้าวเช้าๆแต่งห่อข้าวให้สามีแต่เช้าก่อนเพื่อนเลยก็มาแต่งห่อข้าวให้ลูกให้ตัวเอง ส่งลูกแล้วทรายก็เข้างานพี่น้องงานมีอยู่3อย่างก็คือ1ไปบ้านลุงเหมือนวันนี้เนาะวันนี้ทำสวนแล้วก็ดูแลคุณลุงไปด้วย แล้วก็บางวันก็ไปช่วยงานที่ฟาร์ม บางวันก็จะไปช่วยงานคุณย่าดูแลคุณย่าประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋านี่แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนะคะสงสัยถ้าวันนี้มีโอกาสจะทำอีกวิดีโอหนึ่งในสวนให้ดูเนาะเดี๋ยวมันยาวเกินไปโอเค บ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย